จะเป็นอย่างนี้นะคะโอ้คืองามแท้ โอ้ยหอมหอมแห้งค่ะทุกคนหอมแห้ง น้ำลายแตก อืม หอมมากเพียมึงเนี่ย ป๊อด หม่ำยักษ์ค่ะ หม่ำยักษ์ค่ะทุกคนป๊อดคือมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้หม่ำไหมแต่สะอ่อนเนาะค่ะเนาะ ประมาณสองโลค่ะ หม่ำยักษ์ หม่ำยักษ์นะคะได้มาจากเพจหากินหาเลาะเด้อค่ะเด้อ พี่น้องผู้ใดสนใจ หาอยากกินหม่ำยักษ์ใหญ่ๆอย่างสิเบ้อเบิ่งนะ ตากแล้วตากไว้แดดหนึ่งค่ะพอดีมันผึ่งมาหอด เราก็เรียกไปตากแดด มาค่ะป๊าดใหญ่มากเลย ขออนุญาตตัดกันเด้อบัดที่นี่ ได้มาจากเพจหากินหาเลาะเด้อค่ะทุกคน ผู้ใดอยากกินหม่ำก็ได้ เจาะกันนะ อุ้ยดังฟูพร้อมอุ้ยเหี่ยวจอย <laughs> เบอร์ว่าจอละเหี่ยวบัดที่เนี่ย อันตากแดดไหม ตากแดดแล้วมันมันมันกระพองขึ้นเนาะ ตัดทีละหน่อยเด้อค่ะ เนี่ย ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะโอ้คืองามแท้ โอ้ยหอมหอมแห้งค่ะทุกคนหอมแห้ง น้ำลายแตก อืม หอมมากเพียมึงเนี่ย ขอบคุณน้องกุ้งหลายๆด้วยค่ะ สั่งเพิ่น โลหนึ่ง น้องประเทศมาให้สองโลค่ะแถมไปน้ำขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ มาค่ะมากินแซ่บๆน้ำกัน ว่ามันคือใหญ่แต่เฮ็ดจังได้ดีก็หม่ำใหญ่บัดที่นี่ ทำยังไงกับหม่ำใหญ่ บัดที่นี่ก็ตัดเนาะ เพีย มือสั่น มือสั่นพอของใหญ่ <laughs> แต่สะอ่อน แน่นมาก ใหญ่มาก ใหญ่มากหอมมาก กินบ่เบิดดอกค่ะค่อยๆตัด ค่อยๆตัดกินทีละหน่อยเนาะแบ่งกินทีละหน่อย ลูกโดดมีลูกโดดนำ ใส่ลูกโดดได้หลาย มีพริกกะเหรี่ยงนำเด้เดี๋ยว พริกหล่นๆเลย กระเทียม กระเทียม หอมแดงเนาะค่ะ มากินแซ่บๆน้องกันเด้อค่ะสุขุสุขคน ข้าวเหนียวติดมือด้วยนะ มาค่ะ กินแซ่บๆนำกัน หอมหอมหอมค่ะพี่น้องหอมนำบ่เนาะ อืม ฝนสิตก อืม แบบ หอม อืมแซ่บแห้ง พี่น้องผู้ใดสนใจเดี๋ยวเราสิพิมพ์ ส่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้เด้อค่ะเด้อเพจหากินหาเลาะค่ะ เพจน้องกุ้งขอบคุณอีกรอบเด้อค่ะ ที่ส่งความแซ่บมาให้ ต้มแหนมตุ่มมาให้อีกเด้อค่ะขอบคุณมากๆเด้อน้องกุ้ง ให้ร่ำให้รวยขายดิบขายดีนะคะ เดี๋ยวเสียท้ายคลิปแหนม แหนมตุ้ม ด้วยอยู่ แต่ว่า จะกินมั่มก่อน เออเบิ่งละค่ะทุกคนมาเด้อ ขอของไงบอกว่าเศร้าเลยเนาะ อืม อืม กินมาเบิดเอาไปใส่ตู้ไว้ แซ่บ เปรี้ยวกำลังดี ไม่เปรี้ยวมากพอดีกิน เป็นทรงอัน อัน รสที่แบบว่า อุณหภูมิเด้อค่ะเก็บอุณหภูมิแบบเอิญ ทรงแบบว่าห้องเย็นไหม โอ้ยแซ่บ หอมเครื่องมากเลย ไม่มาเห็นอาหารนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อกัน ค่อยเห็นหม่ำเลยเนาะ เปลี่ยนสีเสื้อ <laughs> อืม ขึ้นจอ สีเมื่อกี้มัน มันกลืนน้ำกันก็หม่ำเลยนะ โอ้ยแซ่บ กินต่อค่ะ อืม เห็นบ่ อืม เมนูเขาไปติด อืม ใหญ่กว่าหนารถ <laughs> ตากไปหนาบ้าน มีต่างๆคนถาม มันใหญ่หลายไหมคะ <laughs> ขนาดรถก็ สะอ่อนลงมันได้ก็สะอ่อน สะอ่อนหม่ำ อืม แบบ ผู้ใดบ่กินดิบอ่ะ เอาไปเว้นเอาไปอบหรือว่าไปย่างก็ได้เลยค่ะ ตัวเรากินดิบ แซ่บ มันสิแห้งกว่าแหนมเด้ หม่ำอ่ะ ถ้าเป็นแหนมน่ะมันจะ มันสิแฉะกว่า หม่ำมันสิแห้งๆ เป็นใส่หม่ำ ใส่ม้ามใส่ตับ มักใส่เครื่องในหลายๆก็ สั่งเพิ่นได้ เพิ่มเครื่องในใส่เครื่องในเยอะๆว่าซั่น อันนี้มันก็สิเฮ็ดแบบว่า มาตรฐานนะคะ แซ่บ